โชคใหญ่ก่อนสิ้นปี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel สื่ออิสระ สำหรับวันนี้นะครับแอดก็ได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ มาฝากทุกท่านก่อนสิ้นปี 2563 นะครับ เดือนนี้นะครับเดือนธันวาคมนะครับ โชคนะครับมา 3 ครั้งเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่นะครับมีดวงมีโชคก็ได้รับกันไปนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีดวงก็รอกันต่อไปนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดรูปกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับว่างวดที่แล้วนะครับ เข้าลอตเตอรี่กันนะครับ มีเจ้าดังๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ